ครับสวัสดีครับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาร่วมการระดมความคิดเห็นในงานเสวนา เกี่ยวกับแนวทางการจัดตั้งศูนย์วัฒนธรรมไทยในจีนนะครับ ก็ถือเป็นโอกาสดีที่พวกเราจะได้มาแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นระหว่างกันนะครับ อย่างที่ท่านทราบดีอยู่ความสัมพันธ์ระหว่าง ไทยกับจีนนะครับ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ยาวนานนะครับ ตั้งแต่ราชอาณาจักรสุโขทัยนะครับ ก็ได้มีหลักฐานการส่งราชทูตนะครับมามาเยือนนะครับ มามาเยี่ยม เข้าเฝ้า ราชวงศ์หยวนของจีนนะครับ เมื่อประมาณ แปดร้อย ปีที่ผ่านมานะครับ และหลังจากนั้นก็มีการแลกเปลี่ยนทางด้านประชาชนสู่ประชาชนทำให้วัฒนธรรมของไทยกับจีน ในปัจจุบันนะครับ ก็มีความคล้ายเคียงกันในหลาย ๆ ด้านนะครับ จริงๆแล้วความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนนี่ก็ถือเป็นความสัมพันธ์ที่มีความใกล้ชิดนะครับ ไม่มีข้อขัดแย้งระหว่างกันนะครับ แล้วก็มีวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกัน ก็จะเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ เดินทางไปประเทศไทย ช่วงก่อนโควิดเนี่ยก็จำนวนมากกว่า สิบ ล้านคนต่อปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะพอสมควรนะครับ อยากจะเล่าให้ฟังเรื่องของงานการ เผยแพร่และก็ส่งเสริมด้านวัฒนธรรมในประเทศจีนนะครับ ก็เป็นงานที่ทางสถานทูตและก็สถานกงสุลใหญ่ ต่างๆในจีน ซึ่งมีทั้งหมดรวม สิบ แห่งนะครับ ก็ได้จัดกันเป็นประจำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงาน ในเรื่องการส่งเสริมเรื่องการอาหาร เรื่องวัฒนธรรม เรื่องการท่องเที่ยวนะครับ การจัดกิจกรรมร่วมกับมณฑลต่างๆนะครับเราไปจัดแสดงสินค้าในงานสินค้า ก็ก็มีสินค้าไทยนะครับมีของ มีการเผยแพร่วัฒนธรรมไทย สอดแทรกไปด้วยนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ทางสถาน ทูตและก็สถานกงสุลใหญ่ในจีนทุกแห่งนะได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับ มีเรื่องของครัวไทยสู่โลกนะครับ มีเรื่องของเทศกาลไทยนะครับ ซึ่งในในปักกิ่งเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับจัดกิจกรรมเมื่อ ช่วงเดือนเดือนสงกรานต์นะครับ เดือนเมษายนปีนี้นะครับ ก็มี ผู้จัดแบบไฮบริดนะครับ ก็มีผู้เข้าร่วมตามมาตรฐานการจำกัดจำนวนคนเข้าเข้าร่วมงานก็ สองพัน คนก็ถือว่าเยอะนะครับ แล้วก็มีคนติดตามงานนะครับ ผ่านทาง ทางทางเว็บนะทางโซเชียลมีเดียนะก็ สามร้อยห้าสิบ ล้านคน นะมี สามร้อยห้าสิบ ล้านวิวนะครับ ก็ถือว่าได้รับการ ความชื่นชื่นชมนะครับ แล้วก็น่าเป็นที่น่าสนใจนะครับ ก็คิดว่าเรื่องของวัฒนธรรมเนี่ยก็เป็นสื่อ อย่างดีในการที่จะส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างกันนะรวมทั้งการส่งเสริมการค้า นะครับ แล้วก็ความสัมพันธ์ในมิติอื่นๆระหว่างไทยกับจีนนะครับ ก็เป็นสิ่งที่สมควรที่สนับสนุนนะครับ ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราอาจจะทำได้ก็คือเราอาจจะใช้เรื่องของโซเชียลมีเดียเรื่องของเทคโนโลยีมากเพิ่มเติมนะครับจะเห็นได้ว่างานกิจกรรมที่ทางสถานทูตจัดนะครับ ก็ จัดในลักษณะของไฮบริดก็คือเชิญคนมาร่วม ซึ่งคนก็มาซื้อสินค้านะครับ มารับประทานอาหารมาชมการแสดง นาฏศิลป์และก็วัฒนธรรมไทยนะครับ มาซื้อสินค้าไทยนะครับ ก็ได้รับความสนใจ แต่ก็มีอีกจำนวนเยอะมากนะครับที่ติดตามผ่านสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ก็ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยเรา คงจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องของการใช้สื่อเทคโนโลยีนะครับในการที่จะเผยแพร่นะครับผ่านช่องทางต่างๆของสถานทูตเราก็มีช่องทางต่างๆนะครับใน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 ตลาดของจีนที่เราได้เผยแพร่นะครับ แล้วก็ก็อยากจะ สนับสนุนนะครับให้มีการใช้สื่อเหล่านี้นะครับ การการเผยแพร่สื่อในประเทศจีนเนี่ยก็คงจะต้อง สื่อสารเป็นภาษาจีนนะถึงจะได้ผลและเป็นประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ แล้วก็คงจะต้องติดตาม ความต้องการหรือรสนิยมของคนจีนนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะชื่นชมชื่นชอบสินค้าจากประเทศไทยนะครับ แต่ก็ต้องเป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะครับ คนจีนก็ถือว่ามีฐานะนะครับ พร้อมที่จะ ลงทุนนะครับซื้อทุเรียนเป็นต้นซื้อ เครื่องสำอางนะครับ สินค้าบริโภคต่างๆในประเทศไทยนะครับ แต่ขอเป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะครับ เพราะว่าเขาก็อยากจะได้ สิ่งของที่มีคุณภาพ และก็แตกต่างจากที่เขามีในตลาดของเขาอยู่นะครับ ก็เลยอยากจะให้เน้นว่าเราต้อง ดูแลในเรื่องของ มาตรฐานในเรื่องของคุณภาพ ในเรื่องของชื่อเสียงสินค้าไทย แล้วก็วัฒนธรรมไทยนะครับ ขอให้เป็นวัฒนธรรมที่ มีความน่าสนใจนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับ ก็ก็คิดว่าเป็นแนวทางที่เราคงจะร่วมทำกันนะครับ ผมคิดว่าปัจจุบันเนี่ยทางสถานทูตสถานกงสุลใหญ่เนี่ยก็ดำเนิน งานทำที่ครอบคลุมนะครับ เพราะว่าเราก็มีอย่างที่เรียนให้ทราบว่ามีสิบแห่งทั่วจีนนะครับ ก็ทุกคนก็มีมิตินะฮะจะเน้นเรื่องภาพยนตร์ เน้นเรื่องละครไทยนะครับในจีน จะเน้นเรื่องสินค้า จะเน้นเรื่อง มวยไทยนะวัฒนการแสดงทางวัฒนธรรมต่างๆนะครับสินค้าไทยเนี่ยก็ก็มีมิติต่างๆที่แต่ละมณฑลแต่ละภาคของจีนก็ให้ความสนใจนะครับแล้วก็ติดตามเช่นว่าในเมืองใหญ่เนี่ยเขาก็อาจจะสนใจในเรื่องของภาพยนตร์ละครไทยสินค้าไทยนะครับแล้วก็ในเมืองที่อยู่ทางใต้หน่อยก็อาจจะสนใจในเรื่องของเทศกาลวัฒนธรรมอาหารไทยนะครับประเพณีไทยเป็นต้นนะครับเราก็คงจะต้อง ดูแลว่าแต่ละ ภาคนะครับสนใจให้ความสำคัญในเรื่องไหนบ้างนะครับผมก็ทางสถานทูตไทยแล้วก็สถานกงสุลใหญ่ใน จีนทุกแห่งก็ พร้อมที่จะร่วมมือนะครับแล้วก็ส่งเสริมงานด้านวัฒนธรรมไปผมคิดว่าเครือข่ายที่เรามีอยู่เป็นเครือข่ายที่ดีนะครับเพราะว่าเราก็มีในทุกทุกภาคของจีนนะครับแล้วเราก็ติดต่อกับทั้งสถาบันต่างๆทั้งบริษัทต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชน ประชาชนเยาวชนนะครับสถานทูตก็เพิ่งจัดงานต้อนรับเยาวชน ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมนะครับก็ก็มีเยาวชนตัวเล็กๆของจีนนะครับก็มา เดินทางมาที่สถานทูตมามามาเรียนวิธีนะเขียนตัวอักษรภาษาไทยนะครับเรื่องของหัตถกรรมไทยเรื่องของการแสดงสินค้าไทยนะครับแล้วก็เขาก็ได้นำโชว์ของจีนมาร่วมแสดงด้วยนะถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนสร้างความเข้าใจระหว่างกันนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับไม่อยากจะให้ทาง ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้ พิจารณาถึงมิติที่ ที่ เปลี่ยนแปลงไปนะครับของจีนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความต้องการคุณภาพนะสินค้าที่มีคุณภาพนะครับเรื่องของการติดตามทางสื่อ โซเชียลมีเดียมากขึ้นนะครับการใช้ภาษาจีนในการ ในการสื่อสารนะครับเพราะว่า ถ้าใช้ภาษาอังกฤษหรือใช้ภาษาไทยเนี่ยก็คงจะไม่ได้ ประสบความ สำเร็จหรือมีประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะครับนะฮะการ การพิจารณาใช้มิติต่างๆนะครับ ให้มันน่าสนใจนะครับ เผยแพร่นะครับ นำเสนอสินค้าไทย สื่อสารเรื่องของวัฒนธรรมไทยก็เป็นเรื่องที่ดีครับก็ขอขอบคุณนะครับและขอให้การประชุมเสวนาครั้งนี้ประสบความสำเร็จแล้วก็มี มีข้อเสนอที่ดีมามามาให้พวกเราได้มาดูกันขอบคุณมากครับ